สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะสวัสดีเด้อนะสวัสดีจวดๆนะนะไม่ได้เจอกันนานนะคิดถึงเหมือนเดิมนะวันนี้นะคะเดี๋ยวลงรัฐบาลฮานอยให้นะคะเด่น2ตัวล่างนะคะวันนี้นะคะเราจะเจาะร่างให้นะเฉพาะร่างเนาะนะ วันนี้ก็วันเสาร์นะวันที่16แล้วนะคะ เนาะ วันนี้นะคะสถิติที่ผ่านไปนะสถิติเก่านะ50780ล่างนะคะเราก็ใช้นะคะหลัก10แล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะบวกกัน นะคะ0นะคะบวกกับ0นะคะก็ได้0นะคะ0บวก0ก็ได้0ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก2เป็น4 4บวก1เป็น5 5 2เป็น7นะ ต่อไป592 555นะ สถิตินี้ถ้ามาเบิ้ลจะมาแค่หลักเดียวนะ ต่อไปนะสวัสดีค่ะ FC เก่าและ FC ใหม่สวัสดีทุกท่านเด้อนะคะ9นะคะบวกกับ5ก็เป็น14นะหลัก10หลัก10หลักหน่วยล่างนะคะบวกกันนะ9บวกกับ5เป็น14บวก0ได้14ใส่4นะคะ4บวก2เป็น6 6 2เป็น8 8บวก1นะคะเป็น9 9บวก2เป็น11นะฮะผลรางวัลที่ออกไปนะคะ769นะคะ769กับ16ล่างนะคะ16ล่างนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดี FC นะสวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะทุกวันทุกท่านเลยนะคะสวัสดีเด้อนะ ต่อไปนะคะเราก็ใช้นะคะ769นะคะ16ล่างหลัก10หลัก10นะคะแล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะบวกกันเนาะนะ6นะคะบวกกับ6เป็น12บวก0ได้12ใส่2นะ2บวก2เป็น4 4 2เป็น6 6 1เป็น7 7 2เป็น9นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะรัฐบาลฮานอยนะคะวันที่16วันนี้นะเดี๋ยวจะเจาะล่างให้นะคะ ต่อไป28597นะคะ28597นะคะสถิตินี้2ตัวล่างนะคะ ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงจังเลยนะคะนะคิดฮอด นะไม่รู้ว่าสมาชิกจะคิดถึงหรือเปล่าเนาะเพิ่นว่านะฮะ FC นะต่อไปนะคะ28597ล่างนะคะสถิติเมื่อวานนี้ออกนะฮะ8บวกกับ7นะคะเป็น15บวก0ได้15ใส่5 5บวก2เป็น7 7 2เป็น7 2เป็น9นะฮะ9บวก1เป็น10 0บวก2ได้2นะฮะ นะคะสถิตินี้เด่นล่างนะเด่นล่างนะคะมีอะไรบ้างนะ 57 59 50 52นะ20 29 27นะ97อ่ะนะฮะเด่นล่าง นะคะเดี๋ยวรัฐบาลไทยนะเดี๋ยวเย็นนี้นะเดี๋ยวเย็นนี้จะลงให้เป็นแนวทางเนาะนะเดี๋ยวจะลงให้เป็นแนวทางเด้อนะคะรับชมรับฟังเป็นแนวทางนะ Subscribe ไลค์แชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะกลับมาแล้วนะคะกลับมาแล้วนะคะ นะกลับมาแล้วหายไปตั้งนานใช่ไหมตั้งหลายวันเนาะนะก็นะภารกิจนะภารกิจเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ ว่างๆถ้าแวะมาถ้าว่างจะแวะมานะคะถ้าว่างเดี๋ยวจะแวะมา รับชมรับฟังเป็นแนวทางนะ Subscribe ไลค์แชร์ให้อาจารย์ด้วยสวัสดีมีชัยนะฮะแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ